สวัสดีค่ะ วันนี้อ๋อได้พาเพื่อนๆมาถึง EP สุดท้ายแล้วสำหรับการต่อตัวต่อวัดไทย 9,846 ชิ้น จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะอ๋อใช้เวลาต่อวัดไทยไปถึง 14 ชั่วโมง 42 นาทีค่ะ แต่ละวันค่อยๆทำไปเรื่อยๆ หยุดทำอย่างอื่นบ้าง ถ้าต่ออย่างเดียวคงจะสร้างความเครียดมากกว่าผ่อนคลายนะคะเล่าถึงอุปสรรคในการต่อวัดไทยกันบ้างนะคะ อย่างแรกที่เจอเลยคือเจ็บนิ้วมาก เพราะตัวต่อชิ้นเล็กและยิบย่อย งานต่อวัดไทยเป็นงานปราณีตมากค่ะ รายละเอียดเป๊ะมาก อุปกรณ์ตัวต่อให้มาครบทุกชิ้น แต่แบบที่ให้มาบอกให้เตรียมชิ้นส่วนผิดค่ะ ซึ่งให้มาไม่ครบแน่ถ้าต่อแบบนั้น เลยลองสังเกตดูจนถึงบางอ้อ ว่าใช้ผิดชิ้น เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะว่าผิดตรงไหนวัดไทยเราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมทุกช่องทาง ฝากติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ว่าอ๋อจะต่ออะไรประเภทไหน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอ๋อนะคะ หรือใครมีคอมเมนต์ฝากไว้ด้านล่างได้เลย ขอบคุณวันนี้ที่ติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ